สวัสดีค่ะ คุณครูพี่ลมค่ะ นางอารมณ์พรหมอินจันทร์ค่ะ สอนในระดับอนุบาลสามทับสี่ค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ คุณครูพี่ลมก็ได้นำชุดกิจกรรม Warraphat Learning Kit เนี่ยส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านเนี่ยมาใช้กับเด็กๆนะคะ ที่ผ่านมานะนะคะ ในเด็กอนุบาลสามอะค่ะ มีการทำกิจกรรมเนี่ยผ่านระบบซูมนะคะ โดยคุณครูและเด็กๆได้เจอกันสัปดาห์ละสองครั้งค่ะ และบาง กลุ่มเด็กเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำงานประจำหรือเด็กๆเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดกับคุณตาคุณยายนะคะ จึงทำให้คุณครูเนี่ยไม่ได้เห็นถึงพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กๆค่ะ ซึ่งพัฒนาการทั้งสี่ด้านของด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมสติปัญญาเนี่ยมีความสำคัญต่อเด็กอนุบาลนะคะ ทางโรงเรียนวรพัฒน์และคุณครูในระดับอนุบาลนะคะ ได้มองเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กๆนะคะ จึงได้คิดค้นกิจกรรม Warraphat Learning Kit เนี่ยให้กับเด็กๆในช่วงที่เด็กได้ทำกิจกรรมผ่านระบบซูมนะคะ โดยชุดกิจกรรม Warraphat Learning Kit ที่คุณครูจัดทำขึ้นมาเนี่ยจะควบคู่กับธีมการเรียนรู้ โดยในแต่ละเดือนนะคุณครูจะให้ผู้ปกครองมารับชุดกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะ เมื่อคุณครูจัดกิจกรรมผ่านระบบซูมเนี่ยเด็กๆสามารถนำชุดกิจกรรม Warraphat Learning Kit เนี่ยมาทำกิจกรรมพร้อมกับเพื่อนๆ และคุณครูหากชุดกิจกรรมชุดไหนที่เด็กเนี่ยทำยังไม่เสร็จเนี่ยค่ะ ให้เด็กเนี่ยทำต่อได้ที่บ้าน และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆสามารถถ่ายรูปหรือว่าส่งคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้นะคะ เพราะคุณครูเนี่ยจะได้ดูพัฒนาการของเด็กๆในขณะทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรม Warraphat Learning Kit เนี่ยแต่ละชุดเนี่ยมีความแตกต่างกัน และก็มีความ ท้าทายให้กับเด็กอนุบาลสามนะคะ ซึ่งด้านร่างกายเด็กบางบางคนเนี่ยสามารถใช้ กรรไกรเนี่ยได้คล่อง เด็กมีการคิดวางแผน ชิ้นงานของเด็กๆด้วยตนเอง โดยที่อาจจะมีตัวอย่างให้เด็กอาจจะออกแบบนอกเหนือจากนี้ได้นะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยสามารถเล่าถ่ายทอดชิ้นงานของตัวเอง ให้คุณครูให้เพื่อนและคุณพ่อคุณแม่ฟังได้ค่ะ และก็นอกจากนั้นนะคะ เด็กรู้จักการยืดหยุ่นในการทำงาน และเด็กทำงานด้วยตัวเองด้วยค่ะ โดยที่ไม่ต้องให้ผู้ใหญ่คอยช่วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าในปีหน้านะคะ คุณครูพี่ลมจะนำ Best Practice เรื่องอะไรมาใช้กับเด็กๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย